กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมเฉลา พวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ขอปรึกษาหารือท่านประธานปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งคลองแสนแสบเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร จึงขอหารือท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปก่อสร้างคันกั้นน้ำกัดเซาะที่บริเวณอาคารเรียนโรงเรียนมักกะสันพิทยา เนื่องจากคลองแสนแสบมีเรือวิ่งไปมานะครับ ปัญหาก็เลยน้ำกระเพื่อมเข้าไปในอาคารเรียน อาคารเรียนขณะนี้ทรุด แล้วก็พื้นที่บริเวณคลองนะครับ ปัญหาน้ำเซาะเข้าไปจำนวนมากแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนนี้ฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานครับ ผมมีประเด็น ฝากถึงนายกรัฐมนตรีเข้าไปแก้ปัญหาน้ำกัดเซาะอาคารเรียนโรงเรียนมักกะสันพิทยา เป็นการเร่งด่วนท่านประธาน เพราะว่าอาคารเรียนขณะนี้ทรุดนะครับ ทำให้เกิดอันตรายกับตัวนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้จึงฝากท่านประธานฝากถึงนายกรัฐมนตรีด้วย ข้อ2โรงเรียนมักกะสัน นะครับ ฝากถึงกรมเจ้าท่า แล้วก็ได้ทำเรื่องถึงกรมเจ้าท่าท่านประธานขณะนี้2 ปีแล้วยังไม่เข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ เนื่องจากเกิดอันตรายกับตัวนักเรียนเป็นจำนวนมากครับนักเรียนก็ต้องเรียนเยอะด้วย จึงฝากท่านประธานถึงนายกรัฐมนตรีเข้าไปแก้ไขปัญหาขอบคุณท่านประธานครับ